โอ้ พ่อคันนเสียงแต่ตัวเนาะ ฟังแล้วเพลินเลยนะพ่อเสียงมันเนาะ
อืม โอ้โหมันจะเลยดีเท่าไหร่
เนาะ สวัสดีครับ
มันจะเลยดี
สวัสดีทุกคนทุกท่านครับผม เจอผมอีกหนึ่งคลิปกับช่อง YouTube นาโกกหินแห่ครับ วันนี้นาโกกหินแห่ได้เดินทางมาแถว หนองอ่างทองเหมือนเดิม แอบแฝงอยู่ข้างในนี่แต่ไม่มีใครเข้ามาถึง เพราะว่าแถวคนแถวนี้ไม่ค่อยจะเล่นนกกันครับผมเขาจะเล่นแต่พวกนกเขาชวานกอะไรนะครับผม ก็ท่านใดที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่ออะไรถ้าทราบข้อมูลก่อนใครนะครับผม ให้กำลังใจก็ให้ใจกันมาเรื่อยๆนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ มาต่อนกนะครับผม ยังไงก็ จะพาไปชมนกอีกท่านหนึ่งอาจารย์ท่านหนึ่ง อยู่ตรงหัวคลองครับผม เราบอกว่ามีนกต่อหลายตัวก็ค่อยไปดูกันนะครับผม วันนี้ก็มาเยี่ยมบ้านเซียนแถว หนองอ่างทองครับผม ไปดูหมายกันครับ ดูเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ ไปเข้าไปรับชมได้เลยครับผม
นี่ก็ไอ้นั่นแหละคู่กันน่ะ
อืม
ห้ากุก
ห้ากุกแล้วพ่อคู่ขาวเนี่ย
ห้ากุกหกกุก
อืม
อันนี้นกเขาแขก
อันนี้มือปืนใช่ไหมพ่อนี่คู่นี้
เออ มือปืนครับลูก
อืม
อันนี้นี่ห้ากุกหกกุกเนี่ย
โอ้ ยอดสายเพาะเลยนะครับผม เพาะไว้เยอะพ่อเดี๋ยวจะมีเพื่อนๆมาแบ่งเยอะเลย
ไข่แล้วมั้ง
<laughs> ขายแล้วพ่อขายแล้ว
ไข่แล้ว
ครับ
อันนี้ออกลูกแล้ว
ขึ้นรังแล้ว
ขึ้นหมดอ่ะ
ครับ ฟังเสียงนะครับท่านผู้ชม
นกมันกำลังเล่นอยู่นั่นแหละ อันนี้นกหนุ่มมาละฟักจากนู่นมา
ตัวไหนพ่อ
เนี่ย ทุกตัวเลยนั่นน่ะ นกกำลังขึ้น
ไอ้พวกนี้เป็นลูกป่าเหรอพ่อ
ลูกป่า
มันก็ไม่เชื่องนะพ่อนะ ไม่ค่อยคึกเลย
เรื่อง
แต่ตัวถือว่าพ่อคัดได้สวยมากเลยนกของมัน พ่อเวลาคัดได้ฟังเสียงเอาไหมพ่อคัดนก
ฟังสิ เราต้องฟังเสียง อันนี้เสียงไม่โตหน่อย
ตัวนี้ครับ
แต่นกลูกป่าเล่นนกดี
บางคนก็ชอบนกป่าไหมบางคน
แล้วแต่คน
ครับ โอ้กำลังกลุ่มเลยนะพ่อเนาะ
ทุกตัว เล่นทุกตัวข่าวพระเดียดเอาทุกตัว
ครับว่าเอา
จริง
นานหน่อยว่านี่สักแป๊บหนึ่งนะ ฝั่งซ้ายหนึ่งกี่กุกพ่อฝั่งซ้าย
ไหน
ฝั่งซ้ายมือเรานี่พ่อ
ตัวเนี้ย
ครับเสียงเล็ก
ตัวนี้กุกเดียว
ไอ้ที่พ่อถือเลย
กุกเดียว
โอ้
เนี่ยถือไปเอาเลย
ตัวนี้นะพ่อ
ทั้งหมดนี่แหละ
โอ้ยพ่อปวดแขนห้อยไว้ดีพ่อ
ไม่มีตัว
โอ้
ดูมันเล่น
นะพ่อเนาะ ไอ้ตัวนี้ก็หนึ่งกุกนะพ่อ ตัวเนี้ย
อันนี้ริวอันนี้สามกุก
ไม่ใช่ไอ้ตัวนี้นะ
กุกเดียว
ครับ ตัวนี้เป็นลูกป่าร้อยใช่ไหมพ่อ
ลูกป่าร้อย น่ะมาดูเล่นเนี่ย
ตัวนั้นเสียงเล็กเนาะ เสียงเล็กหอง
แต่นกเขาขยี้นกดี พวกนี้ขยี้นกดี นี่เจ้าต้นตื่น
เนาะ เอาอยู่ได้พอเนี่ย
เอา
โอ้ พ่อคัดนกเสียงแต่ตัวเนาะ ฟังแล้วเพลินเลยนะพ่อเสียงมันเนาะ
โอ้โหมันจะเลยดีเท่าไหร่
เนาะ
มันจะเลยดีเท่าไหร่
โอ้ สวยๆพ่อดูตัว ตัวนี้หนึ่งกุกนะพ่อ
กุก
กุกหนึ่ง
เพราะนกต่อสองกุกแล้วไม่ชอบ
ใช่ไหม
แล้วว่ามันยืดไป
อ๋อมันยืด
มันยืด
อันนี้ก็กุกเดียวหมด
กุกเดียวนกต่อต้องกุกเดียวนู่นสามกุก
พ่อ
อันนี้ริว
ขึ้นยัง
ขึ้นหมด
ตัวนี้ริว
เอาหมดจะนั่นนก เฮ้ยตัวนั้นเล่นดีไหมล่ะเล่นดีโอ้โห
เอาที่เรียกผมว่าไม่เล่นเลยพอ
เอา ลูกโกหกเรากัน เนี่ยดูมันเล่นกัน
ตัวนี้สามกุกห้อยสามกุกเต็มพอ
สองกุกห้อยห้อยที่หลังทีเต็มมันก็เต็มที่ไม่เต็มมันก็ไม่เต็ม
สามกุกห้อยใช่ไหม อืม
ข้าวพะเนียดเอาทุกตัว ดิ้นไงก็เอา
ครับ อายุกงนานยังพอตัวนี้
นก ฮะ
อายุกงเท่าไหร่
อายุประมาณ ไอ้นี่ปีได้
อืม
ปีได้
เจริญเยอะยัง
ก็ มันก็
ถึง20ไหม
ไม่ถึงเพราะนกมันเยอะ
ครับ
โอ้โหเราไม่รู้มันไม่รู้จะเอาตัวไหนโอ้โหบางทีฟักตัวไหนได้ก็เอาตัวนั้นน่ะ
พ่อเล่นไม่ไหวเนาะ <laughs> อันนี้ริวตันโอ้ย
ฟักตัวไหนได้ก็เอาตัวนั้นน่ะ
ตัวนี้เสียงไหนพ่ออยากฟังเสียงฟังเสียงยังริวตัน
เสียงกลางๆอ่ะ
ครับฟังเสียงตรงไหน
ถ้าลูกผ่านๆเลยมันจะโอเค ไอ้นี่อยากจะเปรียว
เปียวเนาะริว
เปรี้ยวไอ้ตัวนี้เปรี้ยวสีเปรี้ยว โน่น ถ้าต่ออ่ะเราแนะนำให้เอาไอ้ตัวนู้น
ริวตันเปียว โอ้เยอะมากครับท่านผู้ชม เอาพ่อก็ว่าซ่อนไว้ลึกอะ
โอ้ก็มันลงสูง
โอ้ย
มันขึ้น
มันทำไมเป็นตัว <laughs> ผมก็เห็นเหมือนนกอันนี้แหลวเหมือนนกแหลวเนี่ยเนาะพ่อ
ไอ้ที่มันเล่นเนี่ยก็ฟังเที่ยวเดียวแกมาเที่ยวนั้น
เออนั่นแหละผมว่ามันเล่นพออยู่
ทีนี้มันยังจะตื่นมันตื่นไอ้กระรอก กระรอกแม่งเยอะ ก็บอกว่าไปอะให้มันเชื่องเราสักหน่อยนะโอ้โหแม่งเห็นเรานี่เดินผ่านนี่ เนี่ย
อืม
นี่ลูก พันทาง
ครับ
เนี่ยถ้าต่อต้องอย่างนี้
มันก็ไม่เร็วเท่าไหร่นะพ่อเนาะ
เออ คูนกดีคูนกงาม เนี่ย ทีนี้มันยังเป็นลูกนกอยู่
อ๋อ
เห็นไหม
ครับ
เห็นไหม
ครับ โอ้เขาท่าเลยพ่อ
ไอ้ตัวที่แกเอาไปมันยังมีด้วยไปปลายเปลี่ยนด้วย นกเข้าจับแต่มันยังออกทีๆด้วย
มันเปลี่ยนยังไงพ่อ
มันจะปลายมันเป็นเปลี่ยนด้วยครับ มีขัดมีอะไรด้วย
ตอนนี้เริ่มมีหนุนอ่างอยู่
ใช่
มีหนุน นี่นะหนุนอ่างช่วงกลาง
นั่นแหละ อันนี้มันเนี่ยเหมือนนกป่าเรา
อืม
แต่เสียงคม เสียงกว้าง
เนาะพ่อเนาะเสียงกว้างเสียงคมเนาะ
เนี่ย จะมีไอ้ตัวเนี้ยผมว่าต่อนะ ไอ้ตัวนี้กับไอ้ตัวที่ เนี่ยดูมันเล่นเนี่ยว่านั่นน่ะ
ครับ
นู่นนะดูที่มันนกหูเลยโอ้โหมันรวงเข้ามันนกหูเลย
มันขึ้นจัดนะพ่อเนาะ
เออนกมันกำลังขึ้นเต็มที่อ่ะ
นี
เออ่
สายกุกครับ
เออ ถ้าต่อนะ
ตัวนี้เสียงเล็กนะครับทุกท่าน ได้ยินเสียงครูแล้วนะครับตัวนี้ เฉลยประมาณ 10-20 ตัวครับผมตัวนี้ นกก็ไม่ดิ้นเท่าไหร่ครับ เข้าพเนียดง่ายครับพวกนี้ ใกล้มากไม่ได้ครับกลัวกล้องมันจะดิ้นมากครับ
ไอ้เนี่ยมันก็เล่นแต่ที่นี่มันจะ แต่ครูไอ้นี่ครูดีกว่า
นะพ่อเนาะ
เออ แต่เนี่ยเฉลยเยอะแน่ เนี่ยมันที่ไอ้เหี่ยวตีมันเนี่ยมันเพิ่งจะเริ่มเล่นนะ
ตัวไหนพ่อ
นั่นน่ะ
ฝั่งซ้ายเนี่ยพ่อ
เออก็ที่ลูกมาไอ้เหี่ยวมันเข้าทีเดียวสองตัวเลยที่ผาย
อ๋อ โอ้ นี่
ได้พอไม่โกหกรักเรื่องนกต่อ
ได้อยู่ ครับ ผ่านอยู่พ่อผ่านอยู่ตัวนี้
แต่ต้องให้เชื่องเราก่อนนะ
ครับ เอ้า เสียงเล็กมันเปิดอยู่นะพ่อเสียงมันเนาะ
อ้าวมันเปิดดีก็ถึงบอกอยู่
เออ
เขาจะโกหกอะไรล่ะมันขันมันเปิดดิคนเล่นด้วยกัน
ครับ
ไอ้นั่นมันก็ดี
<laughs> มันคือดีมันดีหลายตัว
เออ มันก็ดีแต่มัน
ครับ
คนละอย่างไง อ้าวแล้วแต่คนคือถึงบอกว่า
แล้วแต่ฟังเอาเด้อพ่อเออ
เออ
ผมบอกเดี๋ยวที่พ่อพูดแหละฟังเอามา
ฟังบางคนฟังเป็นมันก็โอเคอย่างแกเนี่ยเป็นแน่
ครับ <laughs>
เรารู้
ครับผม
คนเป็นไม่เป็นนะ อ้าว
ได้พ่อผ่านครับ
ก็เล่น แต่อยากให้ตัวเนี้ยเล่น
ไอตัวที่พ่อให้ผมดูนะ
เนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยกำลังขันเนี่ย
ครับ
เนี่ยตัวเนี้ยเล่น
ไอเสียงเล็กเนี่ยพ่อ
ตัวเนี้ยเล่น เนี่ยกำลังขันเนี่ยเล่น เนี่ย พอชอบเสียงคมๆนก
ใช่อยู่พ่อคัดเสียงได้ดีมากเลยนี่
ต่อ เสียงคมๆ ไอเสียงฮือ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 ไม่เอา
<laughs> คือไม่เอา
ไม่เอา มันไม่ชวนฟัง
ยังไงต่อไม่ได้นกก็ขอให้ได้ยินเสียงเลยพ่อ
เออ ให้ขึ้นมาเสียงมันน่าฟัง ถึงเสียงมันไม่โตให้มันคมๆอ่ะ นกต่อไม่ต้องเอาเสียงโตหรอกเสียงคม กลางๆให้มันคมๆอ่ะ
ใช่ไหมพ่ออืม
เสียงโตบางทีนกมันก็จะกลัวก็มี มันหลายอย่าง
เสียงคมนี่เสียงต้องคมกลางมาลงขึ้น
ใช่ เสียงนกต่อไม่จำเป็นต้องเสียงโตหรอก ถ้าเล่นนกต่อนะ เสียงปานกลางอ่ะ ให้มันคมๆอ่ะ
ครับ
เราฟังแล้วเราก็สบายหู
ครับ
เนี่ย ให้เสียงคม
เดี๋ยวมันไม่
เข้าใจ
ๆแล้วบางตัวน่ะ
ขันนะมันไม่สู้นก
ถ้านกต่ออ่ะเราต้องให้นกเสียอายุหน่อยมันจะสู้นกแข็ง
ครับ
มันจะสู้นกนาน
นกเข้า
สู้นก
อ๋อ
มามันจะสู้
แข็ง
อืม
อย่างของเรานี่อ่อนๆนี่เราเล่นไปเรื่อยๆมันก็จะสู้แข็งเก่งเก่งไปเรื่อยถ้าได้นกสักตัวเลยโหแม่งจะมันเขี้ยวเลย
มันติดนกเรื่อยๆมาตอนนี้มันก็
มันเขี้ยวเลยล่ะได้ยินเสียงนกอาร์ตเดียวเลย
โดนทีนี้
อืม
มันได้มันหยุด
มันรู้แล้วนี่
ก็ว่าอยู่ป่าอายุเท่าไหร่แล้วเราไม่รู้ใช่ไหมถ้านกป่า
มันรู้แล้ว อย่างของเราเนี่ยเรารู้เพราะอายุขนาดนี้เราต้องเล่นไปได้เรื่อยได้ยาวเลยอย่างน้อยโอ้โห4-5
ครับ
ปีชุนะ เล่นนะ แล้วอย่างพวกนี้มันดูแข้งมันก็รู้นก แก่ไม่แก่ดูแข้งแก่นกแก่มันจะแข้งแดง
ดูแข้งไหมพ่อแข้งนกอะ
แดงปัด
แข้งมันแดงแจ๊ดเลยเขาแก่
ถ้านกแก่มันดูยังไงพ่อแข้ง
แล้วดูแข้งมันแดงปัดนี่
แข้งมันแดงแข้งมันจัด
เหรอ โอ
แข้งมันจัด้แดงขึ้นเป็นมันวับเลย
นกอ่อนแข้งมันไม่จัด
ถ้าแข้งขาวล่ะ
แข้งขาวมันจะน้อย
ยัง สีส้มสีนั่นน่ะแข้งมันยังไม่แดงจัดมันจะเป็นเปลี่ยน
อืม
มันจะเป็นนกอ่อนๆนั่นน่ะนกไอ้ตัวที่แกไปเนี่ยประมาณสักสองเกษตร
สีไปเรื่อยๆ
จะขาด ยังไม่ถึงปี จะจวนจะถึงแล้วล่ะ จวนจะถึงแล้วล่ะ โอ้ยพ่อไม่แนะนำใหม่นกป่า
ไม่บางทีเขาชอบนกป่าพ่อ
เนี่ยสไตล์นกป่า
ครับ
มันเล่นดีกว่ากัน
โอ้แต่ผมก็
เกตดูอะอย่างลูกกับพ่อเงี้ย
ห้าวแป๊กเลย
ครับ
ความห้าวมันผิดกันนะ
โอ้ไม่ได้หรอกนะพ่อเนาะ
ความแข็งแรงมันผิดกันใช่ไหมอย่างพ่อเนี่ยมืดลงอยากจะนอนแล้วอย่างเงี้ยอยากจะเที่ยวอ่ะ
ครับ ใช่ <laughs>
มันก็เหมือนกัน
ต้องเล่นส่วนมากต้องให้เล่นนกหนุ่มใช่ไหม
ใช่มันต้องเล่นนกหนุ่มๆขึ้น
นกหนุ่ม
อย่าไปเชื่อใครว่าเล่นนกแก่อย่าไปเชื่อใคร
ไม่ใช่ใช้ไม่ได้แล้วนกแก่
เชื่อพ่อเลยอย่าไปเชื่อ
เบอร์อับไป
ครับ
นกหนุ่มๆนี่แหละเราไป
เลย
ขึ้น
ไม่
พอมันได้ไปได้
พันนี้
บางทีบางเซียนบางเจ้าเนี่ยเขาจะคุยผมฟังว่าอย่างนั้นนะว่า
ยิ่งเล่นมันยิ่งดี
นกมันทำไมถึงหยุดบางทีอะเขาจะถามมา
มันจะปล่อยนก
อ๋อ
อายุมันมากแล้วมันจะชราแล้ว
เพราะว่าเวลานกเข้าหยุดเนี่ยเขาอยากรู้ว่ามันทำไมพ่อ
มันจะอายุมากไงมันจะชราไอ้นกหนุ่มอ่ะมันเข้ามามันห้าวอ่ะมันจะปี้อย่างเดียวอ่ะ
อืม ครับ
เลือกคูลั่นไป
อ๋อ
เข้าใจไหมล่ะ
ครับครับ
ตัวก็เมียข้าวติดหมดน่ะบางที
ก็เหมือน ใช่ไหมอย่างพ่อเนี่ยเดี๋ยวกู
คือว่านกอายุมันมากใช่ไหมพ่อถึงมันถึงหยุด
อายุมันมาก
อ๋อ
เหมือนมันอับยาวเลยนะ นก
ครับ
โอ้อับไม่เอาด้วย
อายุอ่ะ ไม่เอาหรอกไม่ค่อยเอา
อืม
ไม่เอา
เรื่องหรอก
ถึงบอกพ่อไม่แนะนำให้นกเล่นนกอายุหรอก
ครับ
ได้อย่างที่เอาไปได้อีก3 ปี 4 ปีข้างหน้าเนี่ยสบาย
ก็ยังเล่นได้อยู่พ่อ
สบายมาก
ยิ่งเก๋าเกม
ยิ่งเก๋าน่ะ
อืม
เอาเหอะเชื่อพ่อพ่อไม่โกหก
ไปไหนสบายเที่ยวไปไหนก็ไม่มีอะไรเลยว่าเถอะ
ฟังไม่เชื่อพ่อ ก็เศร้าเบาพลาดปุ๊บเอาเลย
ครับ
บางตัวก็แป๊บหนึ่งกินข้าวกินปลาก่อนถึงเอา
อืม
เป็นเศร้าหนักเศร้าเบาทีนี้เอาตลอด เขาเรียกเศร้าหนักเศร้าเบา
นกป่าเหมือนกันดูก่อนถ้าเลี้ยงเล็กๆอ่ะใช้ได้ ขึ้นแล้วมันไม่ก็เหมือนนกนี่นกเรานกปักนกป่า
อืม
เคยเลี้ยงตรง
อิ่มใจดีๆทีนี้มันจะเล่นยาว
เลี้ยงยาว
อืม
บางตัวเล่นปุ๊บแล้วหยุด
ครับ
กินข้าวกินน้ำ
แต่เที่ยงมันจะหยุด
อ้าวมันหลายอย่างสังเกต
นกกับ
หลายอย่าง
เที่ยงเขาจะพักอยู่เวลาหนึ่ง
แล้วมันจะมีช่วงระยะมันห้าวไม่ห้าวนก
ไม่ค่อยขันหรอก
ช่วงระยะไหนพ่อมันติด
ก็ช่วงระยะของมันน่ะถ้ามันสมบูรณ์น่ะมันจะ ห้าวปิดเลยแหละ
มันได้นก
ออกต่อฮะจัก
แล้วได้นกมันได้นกแล้วไม่ต้องห่วง
อืม
นกมันจะห้าวมันเป็นบางทีมันก็เหมือนเราอ่ะบางทีปวดหัวตัวร้อนเราก็ไม่ค่อยอยากห้าวเอาแต่ไม่เต็มที่
ครับ
ถ้ามันเต็มที่เนี่ยมันจะห้าวเห็นนกปั๊ดนี่แหมใส่หญิงอ่ะนั่นแน่ออกไปเถอะเดี๋ยวเสร็จ มันจะมีเหมือนเรานั่นแหละ เรายังปวดหัวตัวร้อนเลย
เนาะพ่อเนาะ
เออ
แล้ว
นกมันก็เหมือนเรานี่แหละ
นกป่าก็เหมือนกันนะตัวไหนดุๆบินแป๊บเดียวโชะแล้ว
นกป่าเนี่ยที่พ่อเกลียดมันเพราะว่ามันเล่นได้ต้นอย่างเก่งก็สองต้นไป พอสมบุกสมบันกูก็จะไม่เอาแล้ว พอแดดออกหน่อยกูว่าชักจะพือปีกแล้ว มันเป็นอย่างนั้น
ไอ้
พ่อไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่หรอกว่าไอ้เรื่องนกป่า
ลูกครึ่งมันไม่ท้อ
เนอะ
ลูกครึ่งมันจะสมบุกสมบัน
ไปไหนไป
บ่อยอย่าให้เสียงมันคารมเยอะไปพ่อ
เอออย่าไปให้มันมีมาก อย่าไปให้มัน
ให้มันคล้ายๆนกป่าได้ดี
เออ
เป็น
แต่ให้มันมีปลายสีเป็นเปลี่ยน ที่คือเปลี่ยนเนี่ยเราจะได้สบายใจเราฟังเราจะได้เพลิน
ครับ ครับ
ไปเออนกลำนี้เปลี่ยนแล้วเว้ยหน่อยๆอะไรเงี้ยแล้วพวกที่ไปต่อด้วยกันมันก็จะเฮ้ยหางมันมีสีเหมือนกันแต่คนฟังไม่เป็นก็ไม่รู้หรอก
ไม่ใช่
ไม่สะกิดหัวใจมันไม่รู้หรอก
เอาพ่อ บางทีบอกครับเซียนใหม่นี่เลยแบบว่านกคารมเขาว่านกคารมนี่มันคารมแบบไหนพ่อ
เออ มันคลมก็หลายอย่างนะมันคลมเขามีเปลี่ยนมีขัดมีอะไร
อ๋อ
มันขัดมันจูกูกูกูมันไปว่าไปเรื่อยมันไปเปลี่ยนไปเรื่อย
โจโกโกโกเปลี่ยนอะไรจะโกโจโกโกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เนี่ยเขาเรียกนกคลม
นกคารม
เออ อันเหนื่อยๆนกคลมยังไงวะอย่างนั้น
อันนี้คือโซนภาคกลางนะพ่อเนาะเอออันนี้โซนภาคกลาง
เออ โซนเรามันต้องโซนนกอย่างนี้
ครับ
นกเสียงกว้างๆ เสียงคมๆ กัดกัดหู
ครับ
ไปขึ้นปุ๊บเนี่ยให้มันกัดกัดหูหน่อย
ครับ อื
มันถึงจะ
นกป่าได้เจคุโตให้เอไปตวง
ม
เออ
นกป่าได้เจคุโต มันว่า
เนี่ยอย่างไอ้ตัวเนี้ยเนี่ย มันเสียงคม
ไอตัวไหนพ่อ
เนี่ย
ไอเสียงเล็กเนี่ยนะ
เออเสียงคม
อืม
เนี่ย เนี่ย มันจะเสียงน่าฟังถึงมันเล็กก็จริงมันจะน่าฟังมันจะคมคม
ครับ ฟังเรียกว่าน่าฟังครับ
นกเก่งๆบางตัวเสียงไม่ดังเลยดีสติดี
เออ เออ นกบางตัวขันดีแต่เธอเลยไม่มี
พวกหมันเนี่ยมีตัวมีแบบว่ามีวิธีดูไหมพ่อ
มันพวกนี้มันจะหลอกนกที่หมันหมานน่ะเราจะบอกให้บางครั้งตัวแรกครั้งแรกมันไม่หมานก็มี
ครับ
ไม่มีไม่เอา
ฟังนะ
ครับ
เรื่องเลย
ไม่เอาเรื่องเลยแต่พอมันได้สักตัวแล้วมันจะเคยนก
ครับ
มันจะเอาเรื่อยแล้วทีเนี้ยมันจะมันเขี้ยวแล้วพอมันได้สักตัวอ่ะมันจะมันเขี้ยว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 ไปเรื่อยๆทีนี้มันก็จะมีไปเรื่อยเรื่อยๆเออนกน่ะ
ว่าขันแล้วก็ดี มันติดทีเลยบางทีมันทีเลยเข้าที
มันขึ้นอยู่กับปลาเลาะนกเข้ามามันจะปลาเลาะยังไง
ครับ
บางตัวก็ พอตอนเรียกเสียงดัง
เป็นสองเสียงเป็นสองเสียงมันเปลี่ยนมันนั่นออดมันออดมันออด
พอนกเข้ามาก็ ขยับปีกค่อยๆ
อันนี้ว่านกหมานใช่ไหมพวกนี้
เออ
ตัวมันก็แต่งยึกยัก
อ๋อ
บางตัวใส่โอ้โหลิกเลย
ยึกยักเดินเดิน
นก
อืม
อยู่ก็อยู่ไม่อยู่ก็ไปเลยไอ้พวกนั้นน่ะ
มาอยู่ก็ไปเลยตัวไหนดุเข้าเลย ถ้าไม่ดุก็ไปเลย
แต่มันดุก็ไปกันน่ะ
อ๋อจะไม่ดูก็ให้เข้าไหมพวกนี้
เออ
นกป่าดุดุมันติดง่าย
แต่บางตัวดุมันก็มีวิธีของมันอีกอะ
แล้วออด
มันก็มีหลายอย่าง
มันก็มีออดของมันมีทุกอย่างทุกตัว
มันก็มีดุมีออดมีผ่อนมีอะไรของมันไป เดี๋ยวก็ต้องเสร็จมันมีหลายอย่าง
มันเข้ามาต้นมันแล้วออกไม่ได้
นก อืม
นกไอ้นั่นตัวนั้นน่ะ
นกเดี๋ยวนี้นะถ้าตัวไหนเข้านกตัวไหนถ้าต่อนกเก่งอะตัวนั้นน่ะ นั้นโอ้โหเดี๋ยวนี้มันต่อกันช้ำชอกโอ้โหเห็นพะเนียดเนี่ยบางตัวพังงะเลยนะ
มันชินหมด
ใช่ไหมครับ
มันไปทั่วหมดน่ะไม่ใช่อะไรไปทั่ว
เออ พังงะเลยนะ
มันชินหมดแล้วมันเข็ดมันเดือด
โอ้โหมันเข็ดไม่เห็นพะเนียดนี่เข็ดเลยนะ
เข็ด ก็เนี่ยนกที่นี่เนี่ยที่ต่อที่ไม่อยากเข้าเพราะอะไรมันชินเสียงหมดแล้ว
อืม มันชินเสียงแต่ที่เนี่ยมันหลงมามันเสร็จ
ใช่ครับผม
นกแปลกมาน่ะ
ไอ้เนี่ยมันก็เล่นแต่ที่นี่มันจะ แต่ครูไอ้นี่ครูดีกว่า
นะพ่อเนาะ
เออ แต่เนี่ยเฉลยเยอะแน่ เนี่ยมันที่ไอ้อีเหี่ยวตีมันเนี่ยมันเพิ่งจะเริ่มเล่นนะ
ตัวไหนพ่อ
นั่นน่ะ
ฝั่งซ้ายเนี่ยพ่อ
เออก็ที่ลูกมาไอ้เหี่ยวมันเข้าทีเดียวสองตัวเลยที่ผาย
อ๋อ โอ้ นี่
ได้พอไม่โกหกลักเรื่องนกต่อ
ได้อยู่ ครับ ผ่านอยู่พ่อผ่านอยู่ตัวนี้
แต่ต้องให้เชื่องเราก่อนนะ
ครับ เอ้า เสียงเล็กมันเปิดอยู่นะพ่อเสียงมันเนาะ
อ้าวมันเปิดดีก็ถึงบอกอยู่
เออ
เขาจะโกหกอะไรล่ะมันขันมันเปิดดิคนเล่นด้วยกัน
ครับ
ไอ้นั่นมันก็ดี
<laughs> มันก็ดีมันดีหลายตัว
เออ มันก็ดีแต่มัน
ครับ
คนละอย่างไง อ้าวแล้วแต่คนคือถึงบอกว่า
แล้วแต่ฟังเอาเดี๋ยวพ่อเออ
เออ
ผมบอกเดี๋ยวที่พ่อพูดแหละฟังเอาว่า
เออฟังบางคนฟังเป็นมันก็โอเคอย่างแกเนี่ยเป็นแน่
ครับ <laughs>
เรารู้
ครับผม
คนเป็นไม่เป็นนะ อ้าว
ได้พ่อผ่าน
คนก็เป็นใหม่ๆไม่รู้ว่านก
ใช่ครับ
ดีไม่ดีไม่รู้ บางคนต้องอยาก
ครับ เอาพ่อมากลับก่อนนะพ่ออย่างนั้นพ่อจะได้ไปส่งขอบคุณครับ
แต่นี้ เอาไป เออ